ขณะที่มีสัญญาณเตือนแจ้งรัดเข็มขัด Your seat belt must be fastened during takeoff, landing, and when the seatbelt signs turn on. วิธีการรัดเข็มขัด เสียบหัวเข็มขัดทั้งสองด้านเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้แน่น Fasten the buckle and pull the buckle strap tightly. วิธีปลดเข็มขัด ยกหัวเข็มขัดขึ้น และดึงปลายที่เสียบไว้ออกจากกัน To release, lift the buckle flap. เพื่อความปลอดภัยเราขอแนะนำให้ท่านรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง We recommend you keep your seatbelt fastened throughout the flight. เมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ In case of cabin decompression, oxygen mask drop automatically from the overhead compartment. ดึงหน้ากากออกซิเจนแล้วสวมครอบจมูกและปาก หายใจตามปกติจนกว่าจะได้ยินคำสั่งให้ถอดหน้ากาก Pull the mask down and place it over your nose and mouth, securing it with strap provided. Continue using the mask until advised by the cabin crew. ควรสวมหน้ากากให้ตัวเองก่อน แล้วจึงสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของท่าน ในกรณีที่ท่านสวมหน้ากากส่วนตัว ขอแนะนำให้ท่านถอดหน้ากากของท่านก่อนสวมหน้ากากออกซิเจน Put on your own mask first before helping others. Make sure your personal mask has been removed before donning oxygen mask. เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน A life vest is placed under your seat. ใช้เสื้อชูชีพเมื่อเครื่องลงฉุกเฉินบนน้ำ โดยสวมเสื้อลงทางศีรษะ เกี่ยวคอทั้งสองข้างเข้ากับห่วง ดึงสายให้แน่น และผูกไว้ที่ด้านหลัง Put the life vest over your head, connect the hook to the ring, pull and tighten the strap around your waist. ดึงแถบสีแดงด้านซ้ายและขวา เพื่อให้เสื้อชูชีพพองลมก่อนออกจากประตูเครื่องเท่านั้น To inflate the vest, pull the red tabs. เป่าท่อลมทั้งสองข้างเมื่อเสื้อไม่พองลมหรือต้องการเพิ่มลม For more air, blow into the tubes on each side of the vest. Inflate the vest just before leaving the aircraft. หลอดไฟจะทำงานอัตโนมัติเมื่อสัมผัสกับน้ำ The light will be on automatically when immersed in water. เครื่องบินลำนี้มีทางออกฉุกเฉินทั้งหมด แปด ทาง There are eight emergency exits on this aircraft. อยู่บริเวณด้านหน้า สอง ทาง บริเวณปีกเครื่องบินอีก สี่ ทาง และบริเวณด้านหลัง สอง ทาง The two exits are located in the front, four over the wings and two in the rear. ขอเรียนให้ทราบว่ากรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน ไฟนำทางและแถบเรืองแสงที่พื้นจะนำท่านไปยังทางออก และโปรดสังเกตทางออกฉุกเฉินที่ใกล้ตัวท่านที่สุดค่ะ In case of an emergency evacuation, please follow the emergency lights in the cabin and move toward your nearest exit. กรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยในกระเป๋าที่นั่งก่อนออกเดินทาง หากมีข้อสงสัยท่านสามารถสอบถามได้จากลูกเรือค่ะ ขอบคุณค่ะ A safety instruction leaflet is in the seat pocket in front of you. Please do not hesitate to contact cabin crew if you have any questions. Thank you. Cabin crew safety check at your station. ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้ลูกเรือของเรากำลังเดินตรวจความปลอดภัยในห้องโดยสารก่อนนำเครื่องขึ้น ขอให้ท่านเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะ หรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่าน ปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง เปิดม่านหน้าต่าง และรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยค่ะ กรุณาปิดและเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดในขณะที่เครื่องบินขึ้น และลดระดับลงสู่สถานีปลายทาง เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่ กรุณางดสูบบุหรี่บนเครื่องและในห้องน้ำด้วยค่ะ ขอขอบคุณในความร่วมมือค่ะ Passengers, the cabin crew will now make their final safety checks before we take off. Please make sure that all your carry-on items and tray table are properly stowed. Your seat back is in fully upright position and your seatbelt is fastened. Mobile phones and any electronic devices using cellular technology must now be turned off during takeoff and landing to our destination. Dear passengers, this is a non-smoking flight. Thank you for your cooperation.
ไปแล้วครับชีวิต เอ่อบ้านนอกในป่าหาหน่อ อันนี้ กล้องย้อนสอนครับ ไปครับไป ดูเสื้อตัวห้าพันมาเดินป่า ไป ดูนะครับ ก็สีสันสดใสครับตามสภาพ เอ่อวิดีโอเรา เดี๋ยวจะพาดูก่อน ข้างหน้าครับที่เราจะไปตามนั้นเลยนะครับ ตามมาเลย มาดูการวิธีหาหน่อครับ นี่ครับ เห็นแต่ในคลิปครับเราลองถ่ายคลิปดูดูเอง เราต้องทักด้วยครับป้าโถป้าโถอย่างนี้นะครับว่ามันใหญ่เหลือเกิน
เอ้าใหญ่
โถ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 
นี่ เอาแค่
เด้อเด้อเด้อ ไม่เห็นเลย
เห็นไหมเห็นไหม
ถ่ายก็ไม่ทัน
นู่นอยู่ฝั่งนู่น
สับเอาสับเอา เอาไปต่อครับไปต่อ อย่าพอสำนี่ครับ ไปต่อจะพอสำนี่ครับนี่เทคนิคการเอามีดไว้ครับ สับไปโป๊ะเลยอย่างนี้ แล้วก็เก็บหน่อครับมีมดด้วย เอ่อ ตามสภาพครับ อธิบายยังไงก็ไม่ถูกแล้วแหละ นี่คลองน้ำครับคลองน้ำใช้ได้อยู่ โอ้แต่ฝั่งนู้นของเป็นของคนอื่นเจ้าอื่นใช่ไหม เจอแล้วใช่ไหม รอแป๊บหนึ่ง แต่ฝั่งนู้นเป็นของคนอื่น นะโอเค วันนี้มาหาหน่อครับอัดคลิปหาหน่อ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนะ
อยู่คนง่าย
อย่างนี้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับเห็นนะครับเห็นนะครับนี่
อ่ะจับไว้นะ
กินได้ครับหน่อสวยหน่ออะไรไม่ชื่ออะไรไม่รู้แต่ว่าอร่อยมาก
หน่อหวาน ไข่หวาน
หวานสมชื่อนะครับกินง่ายทานง่าย
โห
อันนี้ก็ซื้อมาครับซื้อมา เป็นแม่บ้านซื้อมาเพื่อสับสับหน่อครับทำสิ่งนี้อย่างเดียว
อืมทำได้อย่างเดียวใช่ไหม
ทำไม่ได้ ทำได้อย่างเดียวยังไม่ไหว ไม่ผ่าน
อ๋อ เดี๋ยวไปหน่อย
อ๋อก็ก็ก็เรียบบอกก่อนใช่ไหมกลัวเขาจะมาก่อน
ได้
ไปไปนู่นแล้วครับไปต่อ
อ๋อ
เอานี้เราหน่อเนื้อเล็กเอาป่ะหน่อย
ไม่เอาไม่เอา
เล็กถมไว้ก่อนใช่ไหมหน่อเล็กครับนี่
เราผมไม่ให้เขากิน
นี่เล็กครับนี่ <laughs> ถมให้เขากิน
เพราะว่าดูดิเขามาสับไปอ่ะ ก็จะหน่อใหญ่
อืม อันนั้นก็ถมให้เขากินกันหน่อนั้น
ๆอืม ใช่
อืม นี่ลุงเออนี่ลุงปลูกทิ้งไว้ใช่ไหมหรือไงหรือว่ามันเป็นธรรมชาติ
นี่สิ
มาเสียบไว้รอบนึงแล้วใช่ไหม
สิบปี
ตั้งแต่สมัยนั้นสิบปีใช่แล้ว
ไปหมดเลย
คือประมาณสิบปีเขาไปยังเล็กอยู่แต่หน่อนั้นก็โผล่เริ่มมาเลยเนี่ย โผล่ฝั่งนู้นนะเห็นไหม
อืมเห็น
อันนี้ก็โผล่มากระจัดกระจายหมดเลย แล้วใครจะเอาได้เนาะ
ถ้าเอาไว้ใหญ่มันก็ไม่ทันเขาไง
เขาไม่ทันหรอกเขาก็เห็นหมดอะ
อืม
ทำไงได้
เอาฝั่งนู้นดีกว่า
มันมีหน่อเล็กเยอะแยะครับต้องมาเฝ้า
อืมมด มดดำเยอะ นู่นจะเอาหน่อหางใหญ่ เห็นไหม
ครับ ขี่รถเครื่องนี้มองไม่เห็นนะ ก็รองบด้วยก็ใส่ไว้ดีถ้ามีงบมาก็สบาย แค่ไหนก็เท่านั้น แล้วทำเล้าเล้าหมูมันก็ทำไว้อย่างนั้นแหละ
อืมก็ทิ้งทิ้งไว้อย่างนั้นแหละไม่ทำอะไรไม่งบ
ไม่มีจะทำอะไรเลย
จะเอาเงินไหนมาทำ
ทำอะไรคิดว่ามันทำอะไรทำเงินไม่ได้ยังไงก็หาหมูมาเลี้ยงตัวสองตัว
โอ้ยเขาจะเอาเงินที่ไหนมา
ก็ไปขาย ขายแม่มันขายแม่พันธุ์มันก็ได้เงินเยอะก็ซื้อซื้อมาสี่ห้าตัวทีเนี้ย
ก็วางแผนอย่างนั้นก็ดีดิ
เริ่มต้นจากหมูสองตัวก็พอแล้ว
เพราะว่าไม่มีเดี๋ยวก็ซื้อ
ถ้าคนทำเป็นนะ
เออ
เราได้แต่พูดเออเราได้แต่ทฤษฎี
ใช่
เราไม่มีความรู้ทางด้านเกษตรเท่าไหร่
ลุงศักดิ์ทองก็มาทำบ้านอยู่ตรงไร่แกละ ตรงนี้นะ แกไม่รื้อบ้านที่บ้านละ มาสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ นี่ไงบ้านแก
นี่ทำแล้วก็ทำต้องมีปากกงด้วยกงแล้ว
ใช่ เลี้ยงหมูเลี้ยงอะไรอยู่ตรงนี้
นึกว่ากงประเทศมาเลเซีย
ไม่แมงไงไก่มากินไก่
มีรถไปดูไหมนั่น อ๋อทำเรื่องหมดแล้ว ทำก็ล็อกก็ได้ก็แก๊กๆกันเนาะ
อืม
พวกไทยของเที่ยวเนี่ยนะนี่ไอ้
นี่เขาถม
แก๊กไอ้
ถมอะไรนะถมที่มันเขาขุดอะ
ชื่ออะไร
ถมที่เขาขุดเออ ขุดขุดบ่อ
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเหรอ
ขุดถมบ่อ
<laughs>
บ่อเป็นบ่อเป็นสระเป็นขุดสระเมื่อก่อน
ก็แต่คนหน่อยเถอะเวลาทักกันนะ อันนี้คือถม หมายถึงว่าคือยังไงนะตัวนี้เป็นเป็นสายอยู่แล้ว
เป็นสระไงเออขุดสระแล้วก็ถมละทีนี้
ไอ้ดินลง เออ
ถมสระแบ่งกันไงลูก คนละกี่ไร่อะไรประมาณเนี้ย
เปลี่ยนนู่นเป็นนี่ไปเรื่อยแล้วมีรถเนาะทำไงได้นะ
สามคน อืม
แต่ดินมันนี้มันไม่มีมันไม่มีมันเป็นดินแดงนะ
ของคนหนึ่งปลูกอย่างหนึ่งของคนหนึ่งปลูกอย่างหนึ่งต้องแบ่งให้ได้สามคนไง
โอ้โหแม่เจ้า
อืม ต้องแบ่งกัน
เสียสละทุกคนเถอะ
อืมไม่ได้
ยอมมันจริงๆนะรถก็คนละคันอะไรก็คนละคันบ้านก็คนละหลัง
ต้องได้ อืม อืม
เลี้ยงลูกดีนะ
อืม ไม่ได้
เห็นชื่อแล้วชื่อเลยนะ ไอ้แก๊กอะไรไอ้
ไอ้แจ็คไอ้โจ้แล้วไอ้แจ็คและไอ้นุ่น
โอ้แก๊ก อืม
ไม่ใช่ชื่อโบนะไม่ใช่สามคนนะ <laughs> นุ่นกับโบ ชื่อเพลินเลย ไปทางสวนยางลุงหวัดนี่
ทีนี้ ติดเครื่องต่อยังติดยังคลิป
ปิดปิดแล้วก็เมื่อกี้ลืมอยู่
อ่า ไปตัวนี้ใช่ไหมลืมแล้ว <laughs> ลืมแล้วต้นไม้เยอะ
เออ
อันนี้ก็
อืม
ไล่ดูไล่สวนยางลุง ทำไปทำมาก็ดีขึ้นนะถ้าไม่ขโมยของกันนะนะ
อืม
กลายเป็นปากใต้ไปเลย
อืม
แต่ว่าต้นต้นยงต้นยามก็จะล้มบ้างตามฤดูกาลแล้วแต่ต้นไหนทนไม่ทนอะไรก็ว่าไป
บรรยากาศสวนยาง ใช่ ล่องนะล่องลึก ซึบซึบเขาก็ไม่มีใครมาเขี่ยดินเอาดินมาไว้
บอกให้มันเดือดแก๊กเลยทำมันผ่านตรงนี้เลยดิ กำลังไถอยู่นะ
สวนยางเรา
อันนี้ของเราเนี่ยของลุงแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่อันนี้ของลุงละ
อันนี้อันนี้ลุงบุญทำนะ
อันนี้ของไอ้อันนี้ไงเขยผัวไอ้ปูอันนี้ของลุงบุญ
อ่าอยู่ฝั่งนี้แล้ว
อ่าของลุงบุญอยู่ตรงนี้
อืมอืมอืมมันก็ก็เป็นเหมือนเขาเนี่ยเริ่มดีเริ่มดูดีขึ้นมาบ้างแล้ว
ของนายบุญ ใช่ใช่ใช่
ส่วนที่รกก็คือรกไม่เป็นไรธรรมดา
เพราะว่ามันหักไป
อืม
อืม
เป็นเดชนะต้นไม้นะ
ใช่
อันนี้ไม่เกลียดเหรอยังไงทักทักอยู่ล่ะ
มันฝนตกไง ฝนตกไม่ค่อยได้เก็บ
บางคนก็เปิดอ่องไว้แล้วไงไม่ใช่เลยหรอกเยังพับอ่องเลย
อืม ลุงบุญกำลังมาเกิดมาเปิดวันนี้เนี่ยนะมากรีดวันนี้เนี่ย
อ๋อ
ก็ฝนตกไงฝนไม่หยุด
ไม่เข้าใจหรอวะถามไปงั้นแหละ
อ่าอ่า
นึกว่าทรายก็คนมาลงให้แหละ
อืมอืมอืมไอ้ตุ้ยเอามาลงให้
ดินน่ะ ลงตลอดนะลงฟรีใช่ไหมเนี่ย
ทีคน ลงฟรีขอมา
ไม่ต้องจ่ายลงก็จ่ายเข้าไปสนุกเข้าไป ก็ลงตลอดแล้วลงก็ลงก็เป็นคนตลอดตรงเนี้ย
อืม นี่สวนของกำนัน เราเลี้ยงวัว
เท่าไหร่นะ ห้าห้าล้าน
ห้าล้าน
เอาไหมเนี่ยโอ้ตรงนี้โล่งนะเมื่อก่อนจะปลูกต้นไม้บังหมดนะ
บอก เออก็เมื่อก่อนปลูกต้นสักอ่ะ
ไม่ใช่ต้นกล้วยต้นอะไรก็ยังบังอยู่
อืม
แต่ต้นสักก็ส่วนของต้นสัก
หลุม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 
นี่เลยวัวใครมาทำซะดีเลย
วัวคนบ้าน
โครงการอะไรไง
นั่นแหละใกล้บ้านไอ้อยู่แหละ
ฮะ
วัวคนใกล้บ้านไอ้อยู่ฮะ
เมื่อกี้ตอนไหนอ่ะเอาไว้ที่เลย
อืมเอาไว้อย่างเงี้ยแหละ
เอาวัวไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันมาเฝ้าอ่ะ
อืม บอมาดูเฉยๆไม่เฝ้าหรอก
ก็คือเอาล็อกล็อกไอ้กุญแจไว้
ไม่ล็อกไม่ทำอะไรหรอก
เอาแล้วไม่กลัวเข้าไปหรอ
บอ เอาบ้านเราไม่มีโจรขโมย
อยากจะเลี้ยงแต่พื้นที่น้อยเนาะ
อืม โอเคมาบรรจบกันตรงนี้ ทางไปเมื่อกี้ทางที่ไปเมื่อกี้
ถ่ายคนหล่อไหม ถ่ายคนหล่อไหม
อันนี้ทางกลับบ้าน ที่เดิม อีก
อืมล้างรถทิ้งไว้ ไปตัดผมอยู่พรุ่งนี้พรุ่งนี้อะไรตัดผมได้
ไหน
พฤหัส
พฤหัสตัดได้
ตัดผมอยู่ ไปตัดผมไป
ตัดเลย จอดไว้ต้นมะขามนี่ก็ได้เนี่ยจอดริมทางอืม
เพื่อ ไม่อยากเข้า
เออแต่
ดินจะได้แน่นใช่ไหม
อืมอย่าลงไปลึกแล้วกัน
แล้วเขาเหยียบยังไง
เหยียบตรงนี้เรียงไปเออเนี่ยจอดไว้ตรงนี้ก็ได้
ลองดู ผมชอบเหยียบอยู่แล้ว
ชอบ กลับมาแล้ว
อยากให้เหยียบไปเหยียบมาแหละ
ใช่
เท่าที่ทำได้เท่าที่เราทำได้ไอ้ที่เกินความจำเป็นก็ไม่ต้องทำไม่ต้องไปตัดหญ้าไม่ต้องเล็กลง
แกมากรีดยางไว้นะ แบ่งคนละครึ่งกับป้าศรีแล้วก็กรีดขายของใครของมัน
ที่ผมเราทำไงได้มีแรงคือหัวตัวเอง
ไม่ยอมแก่ขยันขยัน ก็จะโยกหน่อยๆนะโยกมาโยก
นี่เป็นป่าลมชื้นแล้วนะตรงนี้ป่ายางแท้แล้ว
เออป่ายาง
เพราะหน้าฝนมาก็มีมีสับรถ
สวนยางสองข้างทางเป็นสวนยาง
สับรถไปเลย สับรถอะไร
เป็นไงครับ ขับรถให้เมียนั่ง เข้าป่า
ไม่ได้ขับอะไรมาแล้วไม่ได้ขับมาเป็นชาติแล้ว อ๋อก็โยกนะ
นั่นนะ
แกงนอ ใส่ย่านาง กำลังเดือดเดือด ปับปับปับ แกงนอเลยมันนี่ ใช่หรอวะ ชิมเลยวะ จะชิมนะครับ อืม ปลาร้าบ้านนอกมาก ก็ทาก็ทา ให้มันรสปลาร้านำอ่ะ มาวัด แล้วจะใส่ผัก จะกินด้วยเหรอ จะขมอยู่